အားလုံ why, းပဲမင်္ဂလာပါရှင်ဒီနေ့ ਆ တော့ဟင်းသတ်မယ်ဒီမှာဈေးပါရှင်ပါဟင်းလဲဆိုတော့ဝက်ကလေးစာဖြစ်ပါရဲ့ရှင်ဒီနေ့ ਆ တော့ဝက်ကလေးစာကြော်မယ်ဒီမှာနော်ခြေတို့ ये oh my god ဒါတော့ကြော်မယ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်ပြီးရင်ချက်ပေါင်းဟင်းโซနဲ့ဟိုပါလဲရုံးမတည်ดีနဲ့ချက်မယ်ရှင်ဒါကတော့ရှင်းပေါင်းပါဒါကတော့ရုံးမတည်ดีပါဒါတော့ဟင်းကြော်ချက်မယ်နော် ตากะละอจอเทมาแทบโอ้เอ่อจะต่อผู่เยจินเยเนาะพี่แล้วชื่อยังนานๆไปอิ่มเยจ่อ่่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  นี่แล้วมาอยู่ละตามยนคุ่น,นคุณเราพ่มาเนาะพ่มาบอกเช่นต,ตาโจไหมไฟยาตาแน่แน่พิโลชนแน่เปี้ยวลาไแมมาก้ามได้อีเลยตุตาตัวยาวตาซีาเลยชาลากาย,ยสายเย่ซีาเยต้มันแน่ยาบ่เนยยา,าเนะต้องชาตาแลยแต่ช้างบ่าเลยเนาะอาาเลยแน่แน่แท้แยาวไหมอาทิโรดีอายามเช่าตาแล,ลา้โสตมณีบุษรินทร์มาพยวแนเนาะ ตาซีทาถ้าเซลากายินะซีทาซานะซีทาสุดรู้อยากว่าดิหลบเก็บตัวอ่ะด่าวลีมะเฮอเนาะด่าตัวเยบายดิหล่อเนี่ยตันๆเลยซีแหละเนาะว่ากลิซาฮะถ้าเราตัดจะลงชิ้นเองแหละไม่ตัดลงชิ้นดูว่านานแหละอ่ะจันตันๆเลยเราอย่าตาเราหินโช่ฉันได้บาบิเซ ta xem vào nè Dọn bất tiệt đi Hình dụ bà Hình dụ ai yên chạy tòa bì Quá kì lì xa mà chờ ra đi Thì mà bà xin là xa chá bà hổ Cái xa chờ bì xin Ta cũng tham gia áo xa à yên lại bà đấy อเย็นยนอ่ะเนาะีเอาสาหม,มุยมากาว่ามันแนนอ่ะตา,าแน่ๆอเย็นเปี้ยอยไหมนเนาะมาเกาในอันน่ดิไอยีเดียเด๋ยวตุกทอดตัวอย่างพีมาโจมันรวมเยอะเปรีย้ยๆหลายด็เนาะขนาดหรือมันแน,น้นงามันเน,าาน้นหลังตูมาเกาได้ยีเดี๋ยวทอดตัวอย่าง ต่มาการได้ยีสุดทอดตัวเลยนะมวยลาพ่สองเจาตนแทบะเลยพ่มาเนาะพ่มาจมาปิโลมิ้อเราไม่ได้หอหล่ะไมรู้รมาบ้าเช่นตัวม่กางได้ยีสุดทอดตัวเลยสุด Chào luôn xin bỏ bí càng nó vào đó เนาะ thì mà lẽt đợt tha đi đi suy là camera man เนาะ tí thôi đi mình nhớ mà xẹt rồi mình cần đi lại cái rồi mình lần nữa ăn cho nó thì nghe là sắc rồi mà hóc vô a close vô ที่จูเนสายอย่ะอันนี้ในอักษรภาษาเด้อดัวเราี่ใอัศษรนี้เราเลียอะกันอักรปลาปลา้างมาแท่ดีมาแท่ป้าแน่ปลามัก็แค่เล่นๆเป็นอะไรเาปลา,า,ล,า,ปล,า,าล่ากลา,ลางน่ะแหละตัวเราตั้งใ่เชื่อา Ta, Ta, she, mhuey, apa, a sắp lắm đến tên bà đi sưng tạo ra bay sưng bay sưng bay lưng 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 sưng bay ตาจะตัวผิวบ้อาอภเมล็ข้าเอาไปี้ยวสิชชวเชดเย์ว้าวเอาหมัก็เพียแเนาะพี่ไรบ่บอกสเปเชียร์ไหมโอ้แกลาซาบโบไพคอบาเชอยงกัน Ồ hô. ta Cá chô đã, à đã chất toàn tiền thay lại bà rồi xem Dạ Chất toàn tiền thay lại để nó Thêm ơi mà ta là ta thao phao bây không? Chị đẹp về bì bì À vào, đó mà, Anh này mùi à Kè hình mùi mà sẽ là lên lại bà đấy tất thật Anh này lên mùi à Đi lòng yếu bà xe Bụi bụi nơi nơi lì Ây da ta biểu xa mà lưu chút cho ý bà bì Mà xong Oh my god Mà chút nana nát A Giang ca Anh nhá ta lê Anh nhá Trên bàm dù nè Trên xe lý nè Sao gà mẹ phía bảo lấy chuyện มาပါคลีดิซาพอตัวชื่อตัวเยพี่ซอมบาบีရှင်ดาก็တော့เวกลีซาอโฉจอဖြစ်ပါれရှင်ดาတော့ချင်းပါမင်းဂျိုပါเนาะချင်းပါငင်းဂျိုကဘာလဲဒါအတီးရဘာသိလာတွုံးကြီးညောမတိတီးเนี่ยချက်သားပါれရှင်ဒီมาပါมาကတ်ကတ်လျက်ပြက်လာပြလောဘာเอ๊ะဒီมาညောမလီတီးเนี่ยနှင်းဂျိုချက်သားပါれရှင် ทีมาเกาอต่อแล้วเอาสเปเชียกา้าเมตต่อวกาลีสาบานเชนวทกาลีสาชูแท้ท้าบา้าเเอลาซากบเลพีทอาเลย,ยชเชน,นอนาจา,า,ารย์เช่ดเดสมาไล่ยอย่าตัวตัวบิทําให้สกปรกแล้วเนบายบายก็เราเชดเดส